ก็เปลี่ยนแนวกันบ้างนะครับ เป็นสายหวานนะครับ มาแล้วนะครับ ครองแครงแห้วมะพร้าวอ่อนกะทิสดนะครับ นี่เห็นไหมเพิ่ง add on เข้ามาใหม่ๆเลย เดี๋ยวเราจะลองกัน ก็เขาบอกว่ากินแบบง่ายๆครับ เพียงแค่คุณคนเข้าไป คนเล คนเล ขอแบบชิมแป้งเนื้อครองแครงหน่อย อุ้ยหอมหวาน อุ้ยหอมมาก หวานกำลังดีครับ ลองแห้วกรอบๆ โอ้ดีเลย น้ำกะทิ หอม ดูครองแครงกับแห้วครับ จับคู่ texture นุ่มกรอบผสมกัน วะ ลองแบบมีเนื้อมะพร้าวกันหน่อยครับ หวานมันมะพร้าวเลย บอกแล้วไม่อยากทำของหวานนะครับ มีแต่อร่อย ก็เป็นสินค้าที่เพิ่งเข้ามานะครับ ท่านใดสนใจก็ไปลองกันได้เลยนะครับผม ไป